แหม่โอ้โหดูหน้า
โอ้ฮ้อนฮ้อนนะ
ปลาปลาของแท้ของแท้
เอาเคลียร์ทางให้
คือปลานินตัวเป้งๆเลยครับ ตัวเป้งๆเลย ตัวเหมือนพ่อครัวเลยครับ
เฮ้มาฐาน
หลักฐานมากยัดเข้าไปยัดเข้าไป ลูกพ่อ
เดี๋ยวค่อยๆถ่ายไปดิอืม
สูตรครับสูตร
ของมีคุ้งเขาทำอย่างนี้เนี่ย
เอาพี่ไปมาเหรอ
บอทำอะไรมาก่อนนะรักปลาที่แล้ว
นะครับ ถาดละสิบสิบตัวครับสิบตัว
โอเค เรียบร้อย
รอดูผลงาน
ค่อยๆกลับเลย มันไม่ได้ไหม้แต่
อ่าปลาเผาสูตร หัวหน้าอดีตหน่วยเรือตรวจนะครับ เมฆครับผมมาดูครับ ผลออกมาอืมน่ากิน
แต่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 ปลามันเอา
นี่ครับ ฝีมือพ่อครัวอร่อยครับ อร่อยครับขอบคุณครับน้ำจิ้มสามรสครับ เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว
ชวนนะคะ ลองชิมดูนะคะอร่อยมาก
อ่า
อ่า
ค่ะ
ปลามันไม่เอาถ่านนะแต่คนปิ้งนะเอาถ่าน
อืมเปรี้ยว
ยกโป้ยกโป้
หวาน เค็มนิดนึงสามรสค่ะ
เออยกโป้เออเออ
อร่อยมาก